เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย โอ้นาฬิกาปลุกนี่นะ โอ้ย แต่ทำไมท้องมันหิวแบบนี้ล่ะเนี่ย ไปหาอะไรในตู้เย็นกินดีกว่า อืม มีอะไรกินบ้างนะ ไหนดูสิ <gasps> เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มีอะไรในตู้เย็นให้ฉันกินเลยเนี่ย โถแล้วฉันจะเอาอะไรกิน พวกผลไม้พวกนี้ไม่อิ่มหรอกนะ อืม ตู้เย็นว่างขนาดนี้ เราต้องไปช้อปปิ้งซื้อของมาจัดตู้เย็นซะแล้ว โอเค เราไปรีบอาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่า ไปกันเลย โอเค ไปกัน โอเค เราอาบน้ำกันเลย เปลี่ยนชุด รีบอาบแบบความเร็วแสง หรือสบู่แชมพูอะไรก็เทไปให้หมดเลย ตัวจะได้หอมๆเวลาไปช้อปปิ้ง เสร็จแล้วแปรงฟันกัน เออไม่ใช่สิน้ำมันเจลล้างมือ โอเค แปรงฟัน ใส่ยาสีฟัน วันนี้ช็อกโก้ต้องรีบไปช้อปปิ้งแล้วนะทุกคน ดูสิ ตู้เย็นว่างสักขนาดนั้น โง่โหแปรงโกโก อืม โอเค บ้วนปาก เออแต่เหมือนจะดื่มน้ำไปเลยนะนั่น โอเค แต่งหน้ากัน เสร็จแล้ว โอเค เอาชุดที่เราอยากจะใส่ เออ ชุดนี้น่าจะ ร้อนเกินไป เออ ไม่ใช่ช่วงซานต้า อ๋อ ชุดนี้นี่แหละ แล้วก็ใส่ที่คาดผม ว้าว สวย โอเค ไปกัน โอ้ ก่อนจะไปเราต้องเอาโทรศัพท์ด้วย โอเค หยิบกันเลย ได้แล้ว อ๋อ ที่ขาดไม่ได้เลย ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเป๋าสตางค์ อยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่ไง เจอแล้ว หยิบ โอเคทุกคน เราไปที่ร้านค้ากันเลยดีกว่า นี่เป็นร้านเปิดใหม่แถวบ้านเรานะเนี่ย โอ้ เชิญค่ะคุณลูกค้า ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันว่าจะมาช้อปปิ้งซื้อของหน่อยค่ะ พอดีว่าตู้เย็นว่างมากๆเลย อ๋อ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า เต็มที่เลยนะคะ ร้านเรายินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นดิฉันไม่เกรงใจแล้วนะคะ รีบไปช้อปปิ้งของแป๊บนึงนะคะ อาจจะเยอะนิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้า ขั้นแรกเราก็จะซื้อพวกน้ำดื่ม พวกนม นี่ น้ำผลไม้ โอเค อืม แล้วก็เป็นน้ำผัก โอเค เราไปด้านนี้ดีกว่า เอาเป็นพวกผงช็อกโกแลต พวกแยม แล้วก็ซีเรียลหรือเปล่านะ มีเครื่องปรุงด้วย โอเค แล้วก็เอาเป็น อื ม ด้านนี้มีอะไรบ้างนะ ว้าว ของสด เอาเป็นเนื้อ แล้วก็ปู อืม เอาอะไรอีกไหมนะ ไก่ดีกว่า โอเค เหมือนรถจะเต็มแล้วนะเนี่ย ฝากก่อนนะคะ เฮ้อ รถเต็มเร็วจังเลยค่ะ คุณลูกค้าช็อปเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เฮ้ พอดีของที่บ้าน ตู้เย็นมันว่างมาก ไม่มีอะไรจะกินเลยค่ะ งั้นดิฉันขอตะกร้าเพิ่มได้ไหมคะ ได้ค่ะคุณลูกค้า นี่ค่ะตะกร้า โอเค ขอบคุณนะคะ นี่แล้วก็เอาพวกผัก ผลไม้ ส้ม อือหือ ผลไม้เยอะมาก โอเค หยิบไม่ยั้งไปนะคะ แล้วต่อไปเราจะเอาอะไรดีนะ นี่ไง มันคือบลูเบอร์รี่ อ๋อ อันนี้ก็มีมันฝรั่ง โอเค เอ๋ เอาอะโวคาโดใส่ไม่ได้เลยอ่ะ อืม สงสัยตะกร้าจะเต็มแล้ว ต้องไปขอเพิ่ม อ๋อ ได้ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวทางเราจะจัดตะกร้าใบใหม่ให้นะคะ นี่ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่เราก็จะเอาอะโวคาโดของโปรด แล้วก็เอาเป็นแอปเปิล แล้วก็เอาแอปเปิลมีแล้วเอาส้มดีกว่า ต่อไปแล้วก็เพิ่มกุ้งสักหน่อยนะ แล้วก็ชีส เอาปลาทูไปด้วยหนึ่งตัว อ๋อ แล้วก็แยม ขอเป็น เอ่อ ช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่ โอเค เออ เอาแค่นี้ละค่ะ อ๋อ คุณลูกค้าช็อปเยอะมากเลยนะคะเนี่ย อืม ของมันต้องมีค่ะ หิวมากเลยยังไม่ได้กินอะไร <laughs> ค่ะ โอเค เดี๋ยวดิฉันขอสแกนจ่ายนะคะ นี่ค่ะบัตรเครดิต ว้าว ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า อืม อุ๊ย ตรงนี้มีเค้กด้วยเหรอเนี่ย โอ้ เค้กน่ากินมากๆเลยนะคะเนี่ย ว้าว งั้นฉันเอาเค้กหนึ่งก้อนค่ะ โอ๊ะ หนึ่งปอนด์ โอเคค่ะ เอาเป็นชิ้นตรงกลางก็แล้วกัน น่าอร่อยดี อืม ของโปรดเลยนะคะเนี่ย งั้นขอสแกนจ่ายเลยนะคะ ได้ค่ะคุณลูกค้า โอ้โห ของเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวทางเราจะไปส่ง โอเค ถึงบ้านแล้ว โอ้โห มีช็อกโกช็อปหน้ามืด เออ มันหน้ามืดตามัวนะ มันก็ต้องช็อปเยอะ เออ มันเยอะเกินไปละ โอเค เรามาเริ่มจัดตู้เย็นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ช็อกโกจะเอาของสดนะคะไว้ข้างบนเลย เออ แล้วก็เอาพวกปูไว้ข้างล่าง อืม แบบนี้จะได้ไหมนะ โอ้ แบบนี้มันก็ไม่ มันเต็มอ่ะ เอ๊ะ คิดออกแล้วว่าเราจะทำอะไร เราไปเอากล่องมาเพิ่มดีกว่า แท้แดเอากล่องแบบนี้มาใส่ แล้วก็แยกเป็นของสดไว้ของสด แล้วก็ผลไม้ไว้ผลไม้แบบนี้เลย นี่ มันจะได้ไม่หลงกันนะคะ ผักเราก็จะเอาไว้ช่องด้านล่างนะ ส่วนของสดนะคะ เราก็จะเอามาไว้ในกล่องนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันกล่องใหญ่ดีของสดแล้วก็ช็อปมาเยอะซะด้วย เออ ว่าแต่ทำไมช็อกโก้เอาเข้าไม่ได้เนี่ย หรือว่าตู้เย็นเราเล็กเกินไป ไม่นะ ครั้งหน้าเราต้องทาง ทางอะไรล่ะ ครั้งหน้าเราต้องสร้างบ้านใหม่แล้วเอาตู้เย็นใหญ่ๆแล้วนะเนี่ย เออ ช็อกโก้ น้องจะกินของสดแบบนั้นไม่ได้นะ อุ๊ย พอดีหิวมากเลยค่ะ โอเค เราจะจัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกนมหรือว่านมและ เออ มันเป็นน้ำโซดา แล้วก็มี อ๋อ น้ำส้ม นมช็อกโกแลตแล้วก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็น้ำ น้ำผักก็ไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็ เออ อันนี้ก็กินแล้วกันนะ อืม นี่ ส้มเอาไว้ตรงนี้ อะโวคาโด แล้วก็ อืม กุ้ง โอเค แล้วก็เอาแยมไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็ผงเอาไว้ด้วยกันซะเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของนี้เราก็จะเอาคืนร้านนะ นี่ค่ะ ตู้เย็นของช็อกโก้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลย บอกเลยว่า อืม วัตถุดิบอาหารนี่เยอะมากๆเลย เฮ้ย แบบนี้ก็อิ่มแล้ว แต่ว่ายังไม่ทำอาหารนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ